แล้วมันเป็นน้ำพี่ช้างแล้วอ่ะมันยังเป็นแนวนี้นะ
จากแล้ว
เป็นน้ำลูกกู
เป็นนำบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่แหละ
ที่ผีแม่มันยัง
เป็นนำบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่มี
เอาแล้ว
พอกูถามมึงก็มึงก็ว่า
บ่อนอยู่
ยังอันนี้นะ
แล้วเลยแล้วเลยฉันเลยไปกินหัวลูกมึงผม
ด่าได้ยัง
เว้าไปบ่เถิด
เพศช่างมึงนะมึงไปจักทีบช่างผู้ใหญ่พุ่นพาเป็นนั่นกันว่าฉันนะ
เอ้า
บ่พาดพิงถึงไผได้
ยังบ่เสืออยู่
เอ้า
อย่าไปให้กันว่า
บ่เถิด บ่บ่เว้ากันบ่ให้กันได
เอ้า มันบ่แม่นหยังว่ามันคันว่ามันเป็นนำมันนั่นนะ
บ่บ่บ่เป็นนำมันหยังเป็นนำบ่อนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาหั้นแหล้ว
เอ้าเฮาบ่มีเนาะก็เฮาก็บอก
สวัสดีได้สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
ไม่ได้จ้า
เพราะว่า FC พังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะมาพบพ่อกับช่องหมอเจิด Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ
ไก่
มาเถอะ
อยู่ได้บ่กับบ่เทิดบ่นี่นะ
สบายดี โอ้ใช้ดินนะอันนี้บ่โอ
อยู่ได้บ่กะว่าอยู่ได้
้
ดินงามหรือขี้ไร่ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอาเม็ดข้าวสารเสียงเบิ่งทำไม
อืม
ว่ามันดีหรือมันบ่ดีอยู่หมองนี้
เออเสียงเสียงเสียงมันไหม
อืม เสียงมึงดู
ก่อนสิปลูกเฮือนเขาก็เสียงลองเบิ่ง
โอ้
ก็แม่นหั้นแหล้วก็เอิ้นบอกเจ้าถิ่นเจ้าทานนั่นแหละปลดดีกว่าแว่นน่ะจังนั้นก็ตำต่อแหละ
บ่ตาม
อืม
สิไปเฮียนฉันน่ะ
อืม
คือข้าพายกระเป๋านักเฮียนแท้
เจอเอิ้งบ่ได้บ่เทิดนะเว้าค่อยๆเด้อมื้อนี้เด้อเจออยู่ไสน่ะ
เจ้าอยู่นี่
ไผเอามา
เจออยู่นี่
บ่ฮู้
มาเห็นเพิ่นจังว่าดินแถวนี้
บ่ฮู้
กอดผัวจะบ่เห็นหน้าผัวน่ะ
บ่
บ่ได้กอด โอ
อืม้
แม่นบ่บ่แม่นหอมแก้มผัวบ่จัก
บ่
แม่นแลนี่
เป็นเจ้ได้ได้บัดนี้เจ้ใบ
อะไรเป็นเจ้ เป็นคน
อืมเว้าดีๆแหม
ก็ดีๆก็ยังว่าก็เป็น
เออเว้าค่อยๆอย่าเว้าดังค่อยตื่นก่อนค่อยปบอีกนะ
อืม
มีหยังอะน่ะ
เราเนี่ย
อ้างเพลงอีกแล้วบัดนี้
ตัวจริงเลยนี่
อีหยังกันนั่นน่ะเชื่อ
มีหยัง
เว้นมีพี่ชัง
ให้เบิ่งเส้นเลือดฮะ
ตัวจริงตะกี้ สู้ทหารมา
เออ เออตัวจริง
โอ้
ใจหมด
ตะกี้เออ
คอยคนตะกี้
ในใช้ดินในใช้ของกินเนี่ยพายางเบิ่งแหน่เจ้าของที่ก็ได้
บ่เฮาบ่ไป
อ๋อคือว่าบ่ไปบัดนี้อืม
เขาตีเฮาก็เจ็บนี่นะ
ตีเขาบ่ได้อีกแล้ว
ไฟตีนะผัวบ่
กระเจ้าละตี
เว้าค่อยๆค่อยตื่นค่อยมักคนเว้าค่อยๆเดะจนค่อยแล่นตามต้นไม้อีสลบไปได้
อืม
มีหยังในกระเป๋านะ
มีคอย
ฮะ
เว้าไปทั่วทีปแล้วบัดนี้ โอ
กาบาลีแล้ว
้ย เอาไว้ก่อนอันระเบิดนี่
ระเบิดมาระเบิดมา
เอาไว้ก่อน
เอาขอนั่งก่อน
อืมอ่ะนั่ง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 เอาไว้ดีๆอืม
อ๋อ
อืมเอาไว้ดีๆ
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ใช้เมื่อคืนนี้นะ
อันนั้นอยู่ที่เฮือนสแตล
อ่าป้าแต้วอืมบ่เทิดได้ซะบ่เทิดหักมายามเช้านี้นะต้องเว้าไปสั่งอืม ดีแล้วคันได้ดินดอนตอนหยามบ่นี้
บักเถิดนะเอาไปลีนะเอาบักแมนให้บักเถิดแล้วบ่เป็นบ่
อืม แต่งตัวจะคือหนักขานี่แหละเนาะ
ดีใจดีใจแต่ข่อยกันเลยมีแต่ว่า
ทางบ่อเทิดก็ได้พวก
มื้อแรงนี่เจ้าบ่พาไปไส
ผู้
บ่ไปไสเลยว่าง่ายๆนะมื้ออื่นนี่ข่อยสิมาแต่เช้าเด้อ
แล้วใช้นอนในป่าตัวนี้นะ
เออนอนในป่าเลยนะ
ยังบ่ทันได้นอน นอนอยู่เฮือนป้าแต๋วพุ่นแล้ว ก่อน
โอ้ยนอนในเฮือนป้าแต๋วก็นอนในเฮือนอีนายวอนดีกว่า
อ่า
โอ้ยเว้าไปทุกที่ใจ
เว้าไปแล้วบาดนี้
เออประมาทญาติคุณผู้
แม่น
มันดีได้เจ้าอย่าเว้าได้
เทิดก็แต่งตัว
ค่อยเว้า
อ้าว
ไปนั่งน้ำกันนะเถิด
โอเค
กระเดวป่าคอยเนาะ
ว่ามาละมึงน่ะกูกินความขึ้นแหละ
อ่า
บ่เว้าบ่เถิด
โบ
เว้าไปแล้วบาดนี้
เด้อนะ ไผสิด่ากันเนี่ยนะมันบ่งามได้บ่เถิดเด้
นั่งน้ำกัน นั่งลงแล้วหอมแก้มให้เบิ่งแน่นี่ไม่เว้าให้แต่เขา
อย่าเราเมียน่ะ เมียเจ้าน่ะ
อืม
สติเราก็ยังบ่ทันได้กลับมาเจ้าต้องเข้าใจได้บ่เถิดเด้
เรา
มีแต่ว่าอยากให้อยากให้
ยังบริการมาติพอแฟด
เราเว้าให้ค่อยเลยเด้มื้อนี้นะ
แม่นก็ถือว่าเราก็ดีขึ้นไผกว่าว่านนี่เมื่อวานนี่เป็นวันพระบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว้า
แล้วมันเป็นน้ำพี่ช้างแล้วอ่ะมันยังเป็นแนวนี้นะ
เอ้ย
จากแล้ว
เป็นน้ำพริกกู
เป็นน้ำบ่มีวันอยู่วันเช้านี่แหละ
ที่ผีแม่มันยัง
เป็นนำบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่มี
เอาแล้ว
พอเขาถามมึงก็มึงก็ว่า
บ่อนอยู่
ยังอันนี้นะ
แล้วเลยแล้วเลยฉันเลยไปกินหัวลูกมึงผม
ได้ยัง
เว้าไปบ่เถิด
เพศช่างมึงนะมึงไปจักทีบช่างผู้ใหญ่พุ่นพาเป็นนั่นกันว่าฉันนะ
เอา ยังบ่เสืออยู่
บ่พาดทิ้งถึงไผได้
เอ้า
อ้าว
อย่าไปให้กันว่า
บ่เถิด บ่บ่เว้ากันบ่ฮ้ายกันได
เอ้า มันบ่แม่นหยังว่ามันบักคันว่ามันเป็นนำมันนั่นนะ
บ่บ่บ่เป็นนำมันหยังเป็นนำบ่อนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาหั้นแหล้ว
เอ้าเฮาบ่มีเนาะก็เฮาก็บอกเลยว่าก็เฮาก็มีซ้ำเฮาเฮ็ดได้แล้วเฮาบอกเลยถ้าเมียก็ว่าแล้วเลยเมียน่ะเออ
เออ
ย้อนว่าย่ำบ่ยังมันเป็นแบบนี้แหละ ภายหลังน่ะ
อืม
บ่
อืม
มันแล้วเพราะว่ามาโทษแต่เฮานี่ผู้เดียวน่ะ
ต้องเว้าลาย
เออบ่มีไผโทษเจ้าดอกว่าเถิดเด้เมียบ่เมียโทษเจ้าบ่บ่โทษดอก
มันเป็นน้ำเฮาบ่เฮ็ดฮีเอ้า
มันจะพิษกันไหมคันอยากเฮ็ดฮีดก็ได้ดินได้ดอนแล้วผูกแขนเอากันบัดนี้
แม่น
มีเฮือนมีชาติแล้วผูกแขนเอา มันจังบ่ผิดเถียงกัน
เฮ็ดแล้วว่า เงินกะเฮาก็มีซำนั้นแหล้วเงินเฮาน่ะ
ให้เด้อว่าตะกี้น่ะเงินเท่าใด
เออ
เออ
แต่งเท่าไหร่
ถามเมียน่ะ
เงินให้เท่าใดแต่งน่ะ
เงินเฮาพันปลายนี่แหละ
โอ้ให้เฮ็ดคีดน่ะบ่
อ๋อ
เฮามีขนาดเมียว่าเท่าใดว่าสิให้แสนนี่แหละว่านาเมียเว้านี่
คือบ่ลืมของพ่อแพทย์
โดย
เออเฮาก็บ่ฮู้จักนำเนาะก็ว่าเท่าใดก็
พันปลายพันปลาย
อ่าก็ตืมใช้เมียก็
ปลายพัน
หึ จักเฮ็ดอีหลีหรือบ่เฮ็ดบ่จักเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
เด้อ
อืม
โอ้ยบ่ต้องเว้าลาย
โอ้ย
มึงบ่ต้องเป็นขี้เหล้า
โอ้ยมึงก็ว่าเนาะ
เฮายันว่า
มึงเอาออกไหม
โอ้ลีโป
เฮ็ดลิ้นฮะเดี๋ยวมันไปเข้าตัวเองนี่เบิดบัดนี่
มึงย่านยังไงมึงยังถือยังไง
โอ้
ตัวไปซื่อ
ได้เราก็สงบสติอารมณ์ได้
อย่าเว้าไปทุกที่บ่เทิดอย่าให้เรา
อ้าว ไปมาแล้วไปเฮ็ดจังกับลูกกับเต้าเฮาเนาะ
เอาเว้า เอา เว้าง่ายๆบ่เทิดจะเว้าให้เราดีใจบ่ที่ได้ดินดอนนี่นะ
เด็กน้อยมันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปจังบัดผู้ใหญ่ผู้พาเป็นนั่น
เอาพี่น้องเอ้ย
แทนที่
บ่แม่นนี่
เบิดช่องเลย
หรือว่ามึงบ่เฮ็ดมึงบ่
เอา
ใจเย็นๆนี่จะว่าออกคลิปอยู่จะมานั่งให้กันบาทนี่
หือ
มันบ่แม่นแนวได้
ดีใจบ่ข่อยถามมานะถ้าเจ้าดีใจบ่นี่
ก็ดีใจหั้นแหล้วเนาะ
ก็เว่าเรื่องนี้เรื่องดอนพี่มา
เออว่าทางที่ดีมันก็บ่อยากดีปานใดแหล้วเมียนี่มันคือผีนี่แบบนี้
เอาแล
เอา
โอ้ย
เว้ากันไปทาง
้ว
เว้าไปแล้วบาทนี่
บ่แม่นเลย
อย่าเว้าแล้วอย่าเว้าแล้ว
เมียยังหยอกผัวเสย
เมียยังเฮ็ดหยอกพุ่น
อืม
หอมแก้มเพิ่นหายเถิดบ่เห็นหลายคืนแล้วนี่
หากว่าเห็นกัน
ผมแก้มเพิ่นดู
มาเบิ่งกูก็เป็นช้างน้อย
นี่บ่นี่
อืม
มึงมาเบิ่งกะ
ว่ามันตาสวดตาดุนถึงเจ้าเนาะ
ไอ้เทิด ไอ้ไอ้เทิดกล้าหอมแก้มอยู่บ่นี่
ก็แม่นอยู่ดอกเนาะว่า
มากะไฟน่ะ
ให้เฮาไปเฮ็ดเฮาบ่มี
เอามา
แล้วเว้าไปซื่อๆไอ้เทิดไอ้เทิดจะช้าเรา
อย่าใส่คู่ลิงลมแถวนี้เถิดมึง
ถ้าเราบ่
มันเป็นดีเห็นเช้าซะ
เอ
เออ
มาแล้วจังผัวกินยา
า
มาแล้วจังผัวบ่
ประสาท
มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเป็นส่วนตัวตัวเอง
เทิด
กูนี่มีเหล็กไหลมึงฮู้บ่
ก่อน
ก็มันบัดลูกวิทย์ไปข้าวเดียวนี่เฮาให้เฮาว่าฮีแม่มันยังเฮาว่าก็ได้เฮาก็ด่ามันซะมาปีแล้วแล้วเนาะเด็กน้อยมันสิเว้าเป็นหยังไปเฮ็ดหยังกับมัน
แล้วไผบอกให้มึงทาน้ำ ไผบอกให้มึงทาน้ำ
โอ้ย
เฮาน่ะ
อืม ไปแล้วบ่นี่
เอาแล้ว งานเข้าพอแพทย์
ค่ำๆมาพอเอาอีแล้วกับเพิ่นนี่
เอาอีกแล้วโอ้ย
ผู้ใดเอาเอาจะไหนบ่เทิด
เอ๊ะก็มันกำลังเริ่มเป็นนั่นแหละเนาะว่าแบบมัน้เป็นไปนี่แหละ
โอ ย บ่ดอกเราท่านได้กินหืดกินยา กินหืดกินยาแล้วสิดีขึ้นบ่เทิดเด้
บัดเวลามันหายยามได้ว่าตาตีใส่เฮาเป็นเฮา
เออ
ประเภทที่
ตีกูหย่อท่วมหัวมึงอะไร
มันแรงล่ะนะ
อ๋อมันเบิ่งคือมันสิกินเฮานี่ตามันน่ะ
พากันเอาฉากมาหมุนปูสาดนอนในป่าหญ้าละเมินเลย
ให้บ่ย้านเนาะ
โอ้ยตายเลย
ที่ดินนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ข้าบอกยาแล้วบัดนี้
จะ
ใจเย็นๆ
ถือไว้ซะก่อนนะพาสูบ
เอา
เจ้าเบิ่งหน้ากันมาสิ
เฮาย้านป้าย้านลุงเพิ่นเว้านั่นแหละ
ฮะ
ย้านป้าย้านลุงเพิ่นเว้านั่นแหละเนาะ
เป็นป้าจะลุงเว้า
ป้าลุงเพิ่นก็กลัวเพิ่นตัดขาดแหละเฮาก็ถ้าว่าได้ดินได้เดินเฮาก็หากินสองคนเฮา
บ่เทิด ป้าลุงนี่
บ่แล้วตอนแรกๆนะ
จะจะกินจากคนเจ้า
เออสองคนเจ้าแล้ว
ต้องต่อยมา
โอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่
โอ้ย
คุ้มให้เฮามามาเกี่ยวข้าวนำ
ไผไผคุมบ่เทิด
เฮาก็บ่อยากมาแล้วกันเนาะย้านป้าย้านลุงเพิ่นเว้านะ
ไผคุม สบายนะบ่เออชวนคุมเจ้ามาเกี่ยวข้าวนำ
เพิ่นว่า ย้านเพิ่นเว้าเรื่องฮีตเรื่องของเฮาก็บ่มีเนาะ
โอ้บ่เทิดนี่
เงินคำก็
บ่ได้แต่งได้แปลงน่ะย้านเว้าเรื่องฮีตเรื่องคองบ่มีน่ะย้าน
กูสิแต่งเองดอก
เออ
แล้วมึงไม่ต้องห่วง
เอออยู่เป็นที่เป็นทางหาเงินนำกันเฮ็ด
อืม
อ้าว
ก็ได้สิเป็นหยัง
แม่นอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วจั่งเฮ็ดบ่เทิด
ฮีดของกูกูหาบมาในนี่
อืม
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเด้
อยู่ไสมันก็อยู่นำ
บ่ได้มีไผ
อืม
ผู้เดียวมึงอ่ะ
เว้าหยังได้บ่เทิดเลยป้าลุงก็ได้
พอค่อย
มึงก็ปันกับลุงแน่
ใจเย็นๆใจเย็น
สิปันยังลุง
มึงอยาวแต่ผู้เดียวมึง
ๆโอ้
กู
หลาย
บ่
แบบนี้นะแปด
กูบ่ให้ลุงกูฮีดมูลมรดกของพ่อแม่กูหน้าให้หน้าตากากูอยู่บ้านมีกูมาขายทิมเสย
มึงบ่เมื่อยบ่มึงหามไปผู้เดียวมึง
เฮ้
เอาเอา
ๆอย่าเที่ยงกันกว่า
อ่า ดีใจเนาะก็คืออันนี้เอาละพี่น้องเนาะก็คือดีใจบ่เทิดชาวใบมาเห็นที่ดินที่ดอนของตัวเองแล้ว
ถือเขาขายดินคอยอยู่พุ่นสองทงเลยหน้าคอยสองทงอยู่พุ่นเลยเขาสิ
อ่า เอาค่อยสิได้จบคลิปได้สบัดนี้เจ้าคุยกันได้เด้อ
อย่าเผาจบด
จบจบจิบไปออกไปจบอยู่นอก
เอาสบายดีก่อนนี่
โอ
เออบ่
มีแต่ว่า
้
เสือบ่เสือว่ากูมีหน้าสองทง
ค่อยโอพบแล้วเด้อบ่เทิดเด้อ เออพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าติดตามเบิ่งคำตอบต่อไปพี่น้องเอ้ย
แต่เขาอยากขายอยู่นี่พวกนี้นะอยากขายหน้าคอยเอง
ทาง
อ่า
อยู่ทางพุ่น
เต้
แล้วไผสิขายอีก
ชาวใบเบาเทิดพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คือ
ใครอยากขาย
เอ้าเป็นหยังอันนี้คือแดด
แล้วผู้ใดเป็นในธนาคารบัดนี้
เว้าไปเลยมีเลยนาเขาฮะเขาว่าหน้าโตเลย
ไอรอนบ่ ไอรอนบ่
จังไดก็ว่างัวกูอีกแล้วเพราะว่านะตัวงัวเขานะโอ้
มึงพี่พี่บ้าเนี่ยงัวผู้ใดงัวกูนี่แหละกูใครออกนี่คนงัวคนควายกูเองนี่ใครออก
เว้าเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้นะ
แล้วกูเป็นเมียเทวดาเลยมีเรื่อง
อ่าแต่
แต่
เมีย
คนดีอะ
มึงมีเรื่องในเรื่องของมึง
ตอนมันดีๆก็เป็นเว้าไปแบบนี้แต่พันไปผู้เดียวฮะ
เป็นเมียเทวดามาแต่ใช้กับเมียบอเทิดนี่แหละ
หากระเจรถนะ
อืม
คันเทวดามาแต่งแล้วคนมันสิเกิดเป็นคนมาอะไรฮะเขาถามหน่อยแล้วได้มันจะสิเกิดได้นะมันเกิดเป็นดินมาอะไรเทวดามาแต่งเป็นคนนะ
ไปนำกัน
โอ้มาคนละคนมันจะเหมือนกันอ้อไป
เนอะ
เฮ้ยบาป
เออนะ
มาพี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปเดินเรื่องคำบาน
พระแพ้ ฮะ นั่นก็จบคลิปเลย
อ่า
มีที่พวกนักเลงเลยอยู่นำกันนี่ มันเหมาะสมแล้วเว้ย
อืม
ว่า
ถึกมึงบักกูเฮ็ดบักกักโลด
เว้ากันดีๆดีกว่า
ใจเย็นๆใจเย็น
กระไฟมา
มามาจะถาม เอาจริง ๆจังๆเลยอย่าพาว่าไปทางอื่นเด้อ ดีใจบ่ได้ดินนี่กล้าว่าอยู่ได้บ่ไอ้เทิดกับสบายนี่
ใครก็อยู่ไม่ได้เขาก็นี่
เอา
อ่า
บัดดินได้ฉันชื่อแล้วไปสิเอา
ดินไผจะเอาบัดนี้ชื่อแล้ว
ซื้อแล้วกับป้าไว้นี่แต่คอยดูคอยก็มา
อ่า
เอา
อืมคอยเที่ยวเอา
สิไปอยู่ไส
สิไปใช่แหละ
สิไปอยู่ไส
คอยเมื่อบ้านคอยแล้วคอยมานี่คอยไปพูนคอยมาพี่บ้านคอยเมิด
ไอ้เทิดนี่อยู่ได้บ่ไอ้
อยู่ได้เฮาอยู่ก็อยู่ได้เออคันว่าเฮา
อยู่ได้เนาะเพราะว่ามันก็อยู่แคมป์ป่าเด้กะโมะสำหรับพวกเจ้าหาใส่เบ็ดกบ
แต่คันว่าคันว่าอยู่ในนี่นั่นเด้อคันว่าลุงกูอาลีนี่นั่นกูมึงกูขอไว้ ว่าไว้ว่ามึงระวังไว้ โตของมึงว่าระวังไว้โลด
ระวังหยัง
คือเขาเฮ็ดกูนี่ มันสะใจเลยเขาเฮ็ดกูนี่
เอ อ
และมึงระวังไว้
คันว่าพ่อแล้วมึงก็ปันกันแน่
<laughs> เออ
มึงอย่าเอาแต่ผู้เดียวหลาย
บอกูบ่ปั่น
บ่จ้อยก็เสียบไว้นี่เด้อ
อืม
อ่ะมาพี่
มึงนั่นบ่พาเป็นน่ะ
เห็นบ่ผู้ออกแผนผู้ใด เห็นบ่
พอแผนนี่เป็นหัวเข้าหัวโลน
ให้มาส่ง
ไป
เห็นบ่บักเทิดบัก
เจ้า
มานำพระเจ้านะฮะบักอันนั้นแหละลูก
เทศเอ้ย
บ่เทิด
มาเรียน
สบายเดี๋ยวข่อยย่างกลับไปก่อนเด้อไปลงคลิปก่อนเด้อ
ได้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 
เดี๋ยวเว้ยเบิ่งที่ดินของเจ้าก็งามคัก
อืม
เขาจะอยู่ในนี่
เท่าไรเพิ่นขายให้นะ
ปิดกัน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเว้าปรึกษาแล้วเขาอยากพังยาเขาพังยาสิพังยา
อ้าวอืม
เพื่อเขาสิเป็นแบบนี้
เป็นมึงหัน
มึงอย่าให้เขาเศร้าแตววาวแทนมึง
เว้าพี่ช่าง
แต่มึงนะมึงอยากอยู่กับปาวอนบะแมนบอเมียมึงบาปาวอนไปไปอยู่กับปาวอนไป
เอาแล้ว
เออ
เออกูให้ไปอยู่แล้วได้บันนี้ได้กันมักอะไรก็ได้ไป
ว่าเท่านั้นนะแล้วเจ้าก็เว้าเลยว่าป้าเนี่ยเป็นปอบเป็นแปบไปเลยหาเรื่องว่าเฮาขาลูกขาเต้าแน่นอนมันก็เว้า
ตามสบายเลยครับเซิน นี่มือของเขา เบิ้งโลดลายมือนี่
ผู้นั้นผู้นั้นเป็นอันนี้ผู้นี้เป็นอันนี้บ่แบบ
มือของพัวอะไรอันนี้นะ
ผีหาพี่ช่างผีเว้าแบบนี้
อืม
ผีอันบ่มีหม้องอยู่หั่นแหละ
อืม
อันที่ว่าผีก็ได้
โอ้ยพี่บ่มีมองอยู่
ผีเร่ร่อน
พี่เล่ไล่
เดี๋ยวไปหาเว้าแต่คนอื่นเนาะ
อามามากับไฟนะ
ไปอยู่นี่ใช่ก็บอกอย่าเฮ็ดหยังให้บอกอยู่ซื่อบอกแต่บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดก็ใครได้นี่ว่าทำลาย
กูจับเบิ่งแน่กับไฟนะ ใส่กับไฟล่มซื่อๆนี่
จักสิเฮ็ดใส่ไผอ่าเฮ็ดเพื่อไผแหละความหมายของมัน
ในเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแล้วเราก็
ใส่ล่มซื่อๆยังบ่ทันมีลมหายใจแบ่งออกจากกูบ่ได้เลยนี่
เปลี่ยนเอาแหล้วเฮ็ดหยังก็ได้ พอมีบ่อนอยู่บ่อนเซา
สุกดเอาค่ะสุกดได้นี่เล็กไล่ควบคุมโกโลดบอกหัวเล็กเลยนี่นะ
คันเฮาบ่เบิ่งเฮาปลาเฮาติดแหงกันติ๊กมัน
เบิ่งเอากันหั้นแหละ เพราะว่าทั้งเพิ่นกับพ่อแม่กับป้าแล้วเด้จั่งนั้นก็ได้
เพิ่นปะเพิ่นทิ่มเลยเด้
แม่เพิ่นป้าแล้วเห็นแล้วว่าฆ่าโลดว่ะ อ้าว
แต่สิเว้าแล้วก็มันก็ฮอดชังเลย
แต่ไปหาเมียอีฮีหอมนะแม่ละวะ
เอาเลย
อ่านเว้าไปแล้วบาดนี้
ทั้งๆที่ว่าลูกก็ดอเนาะ
อือว่าทิ่มแล้วทางนั้นเขาบ่รับแล้ว
อืม
มึงน่ะยังบ่สำนึกอยู่มึงกลัวมันมาตัวหนึ่งเลยความชั่วของมึงน่ะแม่มึงจะบ่เอาเลย ควรสิคิดแล้ว บอกบอกเมื่อยบอกความดีกัน
ก็มีแต่เบิ่งเอากันหั้นแหละ
เหมือนกันนะ
ในเมื่อ
มันน่ะบ่พัง
ต่างคนต่างบ่มีทางไปแล้วเด้บาดนี้
หาอยู่หากินนำกัน
หาอยู่หากินไปนำกันนั่นแหละ
เออ
อืม
ใส่เบ็ดกบบ่ยามแลงมามันก็ใกล้ป่านี่
มา
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้ว
กาไฟนะ
อืม
โอ้ยมีแต่อยากข่มเหงแต่เฮาหั่นแหละ
กาไฟ
เป็นอยู่หรือว่าใส่เบ็ดกอบเบ็ดกบก็ได้
เฮาบ่อยากเว้า
ลือลือเทวดาหูรัวกระตาบอด
เอ้ย
อืม
อีกว่าเดี๋ยวนี้นะ
เป็นเบิดนั่นแหละ
นั่นแหละ
ประเภทแนวนี้นะ
ใส่กบหาตึกแห่ตึกปลาการกบการเขียดไปแล้วแคมให้นาคันว่าไปซื้ออยู่กลางบ้าน
อืม
กาไฟยังวะ
มันยาก
ได้เบิด
แซกแดก
คันว่าให้หมู่อัน
เอามา
สิซื้อไปหาเนี่ยยากนะ
กระ
อาๆ
มันมีเงินเนาะ
ไพ่ได้
ก็หากิน
แม่นแล้ว
กระไพ่
อันนี้ก็ได้เนาะ
คันว่าหานี่โอ้ยหมู่ได้ได้เฮา
หากินหา
สบายเนาะ
หาหยังเฮาก็ได้นะ
อยู่
เออหมู่ได้เครียดก็ได้เครียดคือกันเนาะ
ใส่ลมครึ่งหนึ่ง
เออ
กินปลาก็ได้กินคือกันอืม
หมูหาหยังก็กินในนั้นเนาะ
ผมเคยไปเนาะเดี๋ยว
อืมพากันไปหากิน
เฮา
ดินก็ยาวพอ
ก็ก็แก่แก่
จับเครียดหลายๆเนาะบางเทื่อเฮามาเนี่ยมันเฮากินน้ำเทื่อน้ำ
สมควรอยู่เด้
ปลูกผักปลูกหญ้าไปน้ำ
ได้เฮาก็
อืม
ได้หลายเขาก็ขาย
แต่มันไปขายมันก็บ่ไปขายเลย
อืม
เอาพากันไปขายนะหาไป
คันว่าเอาไปขายให้ซื้อยาสูบแน่ว่า
มื้อแลงสิพากันพักนะนี่
หากูแก้ส่งมาเดี๋ยวนี้นะ
บ่ไป ได้นอนอยู่พุ่นแหล้ว
เรือนป้าแตวนี้
อืม
อืม
หามาอยู่ดอกนะฮันนะ
อ่าเจ้าจะอยู่ใช้
อยู่ไสซะ
ห่าน
อา
ห่าน
ว่าไปแล้ว
ว่าวไปเรื่อยแล้ว
มันก็สิว่าไปแล้ว
อยู่เรือนเพิ่นแต่ละคืนเลยยังบ่เห็นสิเป็นพิสัง <laughs> เมื่อวานนี่ย่างมาบ่นี่หรือว่าขี่รถมาบ่
เจ้าบอก หอยนะบอกหอยหอยสัวๆ
บ่
อันนี้ได้ใบโตเป็นๆนะ
เบิ่งทางนั้นถามนะเมื่อวานนี่ย่างมาบ่หรือว่าขี่รถ Hyundai มา
กิโลฮอนไดมา แต่เกิบเฮา
อืม
อีใบยังอีใบตัวเป็นเป็นใบหันมันมันสิว่าแบบนี้
มา จังหน่อยกระทึกแควสางนี่บ่
ไม่ใช่เขียวช่างนะ
โอ้ย
มึงอยากเห็นสบ่มึงยาได้ปะเถิดมึงยาได้แต่มึงเป็นทหารเก่านะมึงตายแต่ร่นนะกูเอาพื้นมึงมาได้นะ
อืมจักได้ไปจักเลยระบบได้เลยนะล้วนเลย
อื้อฮือ
มึงยาได้
มันบ่แม่นคนเฮาเลยสิว่าแล้วกะ
กูเป็นผี
อืม